อ้าว สวัสดีครับ
ครับ
ผมเอ็มและนี่
อาร์ตครับ
น้องอาร์ตนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแค่ preview นะครับ ให้ดูดูก่อนว่า preview ครั้งนี้มันเหมาะกับเราเหมาะกับชีวิตที่เราต้องการใช่หรือไม่อ่าซึ่งส่วนมากมักมักจะคำตอบคือใช่นั่นเองนะครับ น้องอาร์ตมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ บ้านหลังนี้คืออะไรยังไง
คือโฮมออฟฟิศสามชั้นครับผมขนาด สองร้อยห้า
อืม
ตารางเมตรนะ
สองร้อยห้าตารางเมตรคือพื้นที่ใช้สอยภายในใช่ไหม
ใช่ครับผม
เท่ากับว่าของสองร้อยห้าเนี่ยใหญ่กว่าบ้านบ้านปกติเนี่ยนะครับเกือบสองเท่านั่นเองสองร้อยห้านะครับบ้านปกติอาจจะประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้านะฮะบ้านหลังเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ถึงสองร้อยกว่านะน้องอาร์ตถือว่าเป็นบ้านค่อนข้างใหญ่ทีเดียว
ใช่ ครับผม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ย
หน้ากว้าง ห้าเมตรห้าสิบ จอดได้สองคัน
โอ้โห จอดรถให้สองคันห้าเมตรห้าสิบโอเคให้สองคันก็สบายๆหลวมๆนะ
ครับผม
จอดแล้วเปิดได้ก็สบายมากเลยเฮ้ยแล้วความยาวตรงนี้นี่พี่สังเกตนะน้องอาร์ตรถกระบะจอดได้ไหม
ใช่ครับ จอดได้ครับ
สบายเลยเหรอ
กระบะคู่ครับ กระบะคู่สองคันรั้วปิดได้สบายครับ
โอ้โห โอ้โหยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับเนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงรถสปอร์ตนะครับรถสปอร์ตยิ่งจอดง่ายเลยถ้างั้นอ่า
ครับสบายๆเลยที่นี่
เข้ามาข้างในอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยท้องฟ้าและทะเลใบไม้ครบเลยครับ
ครับ ใช่แล้วครับคุณเอ็ม
<laughs> อันนี้คือบ้านตัวอย่าง
บ้านตัวอย่าง
บ้านตัวอย่างน้องอาร์ตพูดถึงฟังก์ชันอันนี้หน่อยสิบ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
เข้ามาปุ๊บชั้นหนึ่งก่อนเลย
ครับ ความพิเศษคือด้วยความที่มันมีโถงที่กว้างขนาดกว้างเนี่ยห้าเมตรห้าสิบแล้วความสูงแล้วจากพื้นถึงเพดานเนี่ยสองเมตรเก้าสิบ
ชั้นหนึ่ง อืม โอ้ นี่ยังไม่ถึงเลย
ใช่ครับ สูงมากเราให้ทำให้สูงจริง
ยังเหมือนคน
คือเข้ามาแล้วไม่อึดอัด
เหมือนคนสองคนขี่คอกันเลยอะยังไม่ถึงเลยเนี่ยขนาดนี้นะ
ใช่ครับผมก็เฉลี่ยเกือบสามเมตรเลย
โอ้โหเข้าใจแล้วนี่คือฟังก์ชันคือว่ากลับมาวันนี้เนี่ยคือตอบโจทย์ทั้งแบบบ้านก็ได้ออฟฟิศก็ดีแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม
โปร่งอีกต่างหากนะ
คือทำออฟฟิศแล้วไม่รู้สึกอึดอัด
นี่ขนาดจัดแต่งให้ดูเป็นบ้านนะหรือสมมติว่านี่ไม่ใช่เป็นเครื่องเคียงอย่างนี้แล้วกันนะอ่าสมมติเปลี่ยนจากแครอทเป็นเมาส์คอมพิวเตอร์นะนั่นก็จะเป็นจอคอมนั่งทำงานกันได้ถึงสิบที่นั่งสบายๆตรงนี้
ครับ อ่าใช่ครับ
อือหือถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ
มี โต๊ะกินข้าวใหญ่มากนะครับ
อืม
แต่ว่ายังมีพื้นที่เหลืออีก
เนอะ
นะครับมันกว้าง
นี่นี่เข้ามานี่ขนาดว่าเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้ดูนะ
อ่าใช่ครับ ถ้าเป็นบ้านจริงเนี่ยจะไม่มีพวกตู้พวกพวกนี้
อ่ะ
ครับก็จะกว้างกว่าอีกใช่ครับ
ก็จะดูกว้างแล้วใหญ่กว่านี้อีกโอ้โห
จะกว้างกว่า
ดูดิแล้วทำเป็นพี่ไม่เคยเห็นบาร์ในบ้านมานานมากแล้วครับนะสมัยก่อนในยุคยุคยุคหนึ่งนะบาร์ในบ้านก็จะเป็นที่นิยมแล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งดูสิน้องอาร์ตเข้าไปดูเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ที่ออฟฟิศทำงานกัน
ใช่ฮิตมาก
relax กันก็ยังได้อารมณ์แบบ
ใช่
feeling แบบอย่างนี้เนาะเราคิดดูถ้าตรงนี้เป็นมุมชงกาแฟมีเครื่องตั้งชงกาแฟมาตั้งอยู่นะครับคนนึงนั่งทำนู้นอยาก relax ก็ลุกขึ้นมาก็ทำตรงนี้
นั่นแหละ
อารมณ์เหมือนนั่งทำงานในร้านกาแฟเลยอะ
มัน เป็นไลฟ์สไตล์คนปัจจุบัน
นะ พี่ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นโลกตอนนี้ที่คนเขาตอบโจทย์มากขึ้น มันไม่ได้
ใช่ครับ
fix กันเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่าต้องอยู่ที่นั่น
ต้อง
ต้องอยู่ในออฟฟิศและต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้
ใช่ครับ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะเพราะไม่เคยเห็นเซ็นเอกสารออนไลน์กันก็มาเทรนด์เหล่านี้มาเพราะฉะนั้นตอบโจทย์
อ่าใช่ครับ
work from home
ใช่ยิ่งช่วงนี้ใช่ครับ
ใช่ไหม อ่าเราจะพาไปดูว่า home เป็นแบบนี้แหละฮะมันสามารถ work ได้ยังไงน้องอาร์ตพาดูชั้นสองหน่อยสิ
ได้เลยครับผม
อืม ขึ้นมา
ชั้นสองของเราเนี่ยก็อ่าจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็จะมีโถงบันไดที่กว้างเลย
แต่ก่อนขึ้นไปผมแอบแวบๆเห็นนะฮะไม่เป็นไรห้องน้ำชั้นล่างด้วยแปลว่า
ห้องน้ำอ่าใช่ครับ
ข้างล่างเนี่ยเกิดทำงานก็จบ
อ่าใช่ครับ
ไม่ต้องขึ้นมายุ่งกับเราสมมติว่าพี่อยากอยู่ข้างบนทำงานเองส่วนตัวพนักงานอยู่ข้างล่าง
อ่าครับ
ก็ได้เช่นกันใช่ไหม
ได้เหมือนกันใช่ครับ
หรือข้างล่างทำเป็นร้านทำเป็นห้างร้านทำเป็นออฟฟิศข้างบนก็ยังเก็บของได้แม้ว่าเราจะไม่อยู่
อ่า
นี่เอาแค่ชั้นสองเก็บของกันนะเพราะอะไรเพิ่งเห็นว่ามันมีสามชั้นนี่น้องอาร์ตบอก
ครับ ใช่ครับมีสามชั้น
ถ้ามีสามชั้นแปลว่าข้างบนก็ยังทำประโยชน์ใช้สอยได้อีก
อ่าใช่ครับส่วนใหญ่ลูกค้าเราเนี่ยทำชั้นสองเป็นห้องประชุม
อือหือ อ๋อน้องอาร์ตนี่ไงมุมที่น้องอาร์ตบอก work from home
<laughs> ใช่ครับ
ประมาณนี้
ตรงนี้ก็เป็นโถงบันได
อืม
กว้างเลยฮะก็คือเหมือนห้องนอนห้องหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
และยังมีอ่าด้านนู้นเดี๋ยวกล้องแผ่นไปด้านนู้น
อืม
ด้านนู้นจะเป็นห้อง นะครับห้องนอน
อ๋อนี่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 กล้องจะตามผมทันไหม
อ่าในห้องนี้ก็จะมี ห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ
ตัวหมดแปลว่าถึงอยู่ชั้นสองเนี่ยเราจะมีออฟฟิศส่วนตัวของเราวันนี้เราไม่ทำเป็นห้องนอนนะเราก็ยังสามารถมีห้องน้ำในตัวได้อีกอยู่ดีนะ
อ่า ใช่ครับ ครับผม ใช่
หรือว่าทำข้างบนเป็นห้องประชุมเสริมก็ยังได้อีกเช่นกัน
ใช่ครับส่วนใหญ่ลูกค้าเราทำเป็นห้องประชุมและชั้นสามก็อยู่อาศัย
อืม
ชั้นสามเนี่ยเราจะมีอีกสองห้องนอนสองห้องน้ำคือทุกห้องนอนเราจะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลย
เหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้นี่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 ห้องเก็บเอกสารครับ ใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้เราตกแต่งเป็นอ่าห้องแต่งตัว
อ๋อ
ครับผม
ดูดีครับอันนี้เป็นเหมือนเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ขนาดนี้ อุ้ยนี่มันไม่ใช่ห้องแต่งตัวธรรมดานะครับห้องแต่งตัวของมหาเศรษฐีนะครับ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้เล็กนะฮะบอกเลย
ดูเสื้อผ้า เห็นโล่งๆอย่างนี้มันคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนตู้หกใบอยู่ในนี้ห้องบ้านหลังนี้ถ้าเป็นทั้งออฟฟิศเป็นทั้งห้องแต่งตัวเป็นทั้งที่เก็บของที่เก็บเอกสารในห้องเดียวจริงๆ
ครับ
นะครับนี่ฟังก์ชันน้องอาร์ตนี่มันช่างเหมาะกับยุคอย่างนี้จริงๆเลยน้องอาร์ต
นี่แค่แค่สองชั้นนะครับใน
ใช่สองชั้น
ชั้นสามนะ
อ่า หนึ่งขึ้นมาสามก็จะเป็นมุมที่เนอะสามารถ
ใช่ครับ
take view take อะไรหรือทำเป็นมุมเก็บของพักผ่อนหย่อนใจก่อนที่จะเข้า
อ่า
ข้างหลังเอาข้างหน้าก่อนนี่กล้องอยู่ที่ข้างหน้า
ข้างหน้าก่อนดีกว่าครับผมข้างหน้าก่อนดีกว่าฮะ
ข้างหน้าอยู่เข้ามาปุ๊บอ่าห้องนอนข้างหน้า นี่ครับห้องนอนเนี่ยเหมาะเป็นห้องนอนแล้วมากๆนอกจากวิวสวยลมโปร่งเย็นสบายน้องอาร์ต
คือ ดูความโล่งของข้างบนครับ
โอ้
อ่า
จัดเต็ม
เพดานสูง
พี่ว่าในคลิปก่อนๆเราก็เคยพูดถึงประเด็นนี้กันไปเนอะแต่ไม่คิดว่าตอนเนี้ยกระแสกลับมาเป็นอย่างนี้อีกครั้ง
อ่าใช่ครับ ใช่
เนอะเรากระแสกลับมาว่า work from home เป็นอะไรที่ก็ยังตอบโจทย์ของปีนี้และปีหน้าอยู่และพี่ว่าก็จะเป็นเทรนด์ของโลกต่อๆไปละ
ใช่ครับ โลกมันจะเปลี่ยนไป
ถูกไหม อาร์ตได้ยินข่าวไหมพวก Google Amazon หรือบริษัทชั้นนำในอเมริกาก่อนนะเป็นผู้นำแล้วว่าต่อไปนี้คือเข้าออฟฟิศกันเนี่ยบังคับให้พนักงาน
อ่า ครับ
โจทย์คือไปทำงานจากที่บ้านมาให้ได้ เพราะอะไรนะแม่ออฟฟิศก็ลดค่าใช้จ่ายพนักงานลดค่าเดินทาง
อ่าใช่ครับ ค่าไฟค่าน้ำมัน
ถูกต้องแอปพลิเคชันพวกการประชุมหรือการสัมมนาการอะไรมันเลยเติบโตมากๆในช่วงนี้ ห้าหกร้อย เท่า
อืม
ก็แปลว่ามันเป็นอย่างนี้แหละเทรนด์มันเปลี่ยนจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับที่วันนี้โครงการลาวิลล่าโครงการลาวิลล่าของเราตรงเนี้ยมันเลยเลยเป็นจุดจุดหนึ่งที่ขายดีมากๆในช่วงนี้
ครับ อ่าใช่ครับผม
เนาะ มันมันตอบโจทย์ของลูกค้าหลายๆกลุ่มหลายๆฝ่ายนั่นเองขนาดแต่ว่าขนาดมาตรงนี้นะโถงสูงนี้ก็ยังห้องน้ำในตัวอยู่น้องอัด
ทุกห้องเลยและเรายังมีระเบียงเอาไว้ผ่อนคลายรีแลกซ์ด้วย
ทุกห้องเหรอ พี่รู้เข้ามารู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกว่ามันเป็น
ใช่ครับ
ทั้งบ้านที่อยู่อาศัยและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ในตัวเดียวกัน
คือการเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยคนจะมองว่าอุดอู้มันไม่เหมือนบ้านเดี่ยว
อืม
ที่มีพื้นที่โดยรอบมีหน้าต่างแต่ว่าเรายังมี
อืม
ระเบียงให้ถึงสี่ระเบียงด้วยกัน
อืม ไม่ถ้าพอเข้ามาในนี้ก็นี่อีกห้องหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่เราก็อยู่อีกห้องหนึ่งก็ดูสิ
แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย
เอ้าเออจริง
ครับผมไม่ธรรมดานะครับ
อ่าอ่าอ่า ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้มี ลักษณะการเป็น อยู่ที่ตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้
ใช่แล้ว
work from home หรือว่าจะเป็น บ้านเผื่ออนาคต
ครับ
พี่ว่า home office แบบนี้หรือบ้านลักษณะแบบเนี้ยที่มีสามชั้นเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ทีเดียว และได้ข่าวว่าทำเลของโครงการลาวิลล่าพอชที่ตั้งอยู่เนี้ย
มัน ครับ
ก็เอื้ออำนวยกับการที่ใช้ชีวิตมากๆเลยจริงไหม
ใช่ติดสายเอเชียเดินทางสะดวกไม่ว่าจะไปติดต่องานที่ไหนนะครับคือเส้นเนี้ยเดินทางสะดวกมากๆเป็นสายหลักเลยก็ว่าได้ใช่ครับสายหลักเลย
อืม อ๋อ สายหลักใช่ไหมตรงข้ามมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เต็มเลย
ใช่มีเซ็นทรัลมีบิ๊กซีมีเทสโก้โลตัส
ครบเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ยังมีอ่าเป็นศาลากลางก็คือ
โอ้ แล้วก็พี่ว่าร้านอาหารตรงนั้นน่ะถ้าที่ดูขนาดใหญ่นะ
ครับ
มีไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยล้าน
จริง
ค้านะไม่ใช่ร้อยร้อยล้านบาท
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าพูดถึงเม็ดเงินที่เขาลงทุนน่าจะหลายๆหมื่นล้านบาทครับ
ใช่ครับ
เม็ดเงินลงทุนหมื่นล้านบาทอยู่ตรงข้ามบ้านของท่านที่มีมูลค่าเพียงไม่กี่ล้านบาทเองตรงนี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกปีต่างหากแล้วคิดว่าการลงทุนนี้สำหรับพี่นะเป็นการลงทุนที่ตอบโจทย์ในชีวิตพี่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณน้องอาร์ตมากที่พามา preview ที่แห่งนี้น้องอาร์ต
ครับ อืม ยินดีครับผม ครับ
ก่อนจากไปทำไมแอร์มันเย็นขนาดนี้
โอ้โหเรามีโซล่ารูฟครับเราเปิดแอร์ได้ทั้งวันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อ มิน่าล่ะบางทีเวลาเข้าไปเวลาดูบ้านตัวอย่างเนี่ยนะครับก็โอเคเย็นประมาณนั้นแต่นี่มันเย็นยิ่งกว่าตู้แช่ปลาครับตอนนี้ผมนี่สดมากเลยครับตอนนี้นะอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะเราติดโซล่ารูฟให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมสำหรับลูกค้าที่มี
ใช่ครับผม
request มา
ใช่ครับ
ประหยัดไปเดือนหนึ่งเท่าไหร่เหรอ
โอ้หลักพันครับ
ถ้าอย่างนั้นทั้ง work from home ทั้งโซล่ารูฟช่วงนี้นี่มัน คุ้มสุดๆแล้วสิ
นอกจากค่าไฟ
อ่า
ค่าการเดินทางแล้วโอ้โห หลายอย่างจริง
พี่ชอบนะประเด็นค่าการเดินทาง มีเงินท่านมีเงินวันนี้นะครับ ซื้ออะไรก็ซื้อได้ถูกไหมฮะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้ออุปกรณ์ซื้อบ้าน
อ่าใช่ครับ
ซื้ออะไรก็ซื้อได้ สิ่งเดียวซื้อไม่ได้
เวลาครับผม
เวลา น้องอาร์ตเวลา เพราะนั้นเป็นพี่พี่ชอบนะ ที่มีโอกาสได้ work from home พร้อม facility ของบ้านที่เขาออกแบบมารองรับอะไรแบบเนี้ยนะครับส่วนกลางไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ
ตรงข้ามทำเลก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะน้องพูดไปหมดแล้ว
อ่าใช่ครับ
ว่ามันดีขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ ง่ายๆเลยไปแล้วนะน้องอาร์ตจะขอตัวไปจองบ้านหนึ่งหลัง
อ่าได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ